สวัสดีครับ วันนี้ ลุงเท่งจะมาจับ หนอนนอนนะครับ อะไรคือหนอนเนี่ยครับ gymnocristata พอเวลาเขาเลื้อยอย่างนี้แล้ว เนี่ยขอบด้านขวาด้านซ้ายเขาจะดันกระถางขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนโดยการที่เราจะใส่กระถางใหญ่ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จับให้นอน ขอบซ้ายขอบขวาจะได้เลื้อยเป็นวงกลม จะได้ไม่ดันให้ตัวโก่งดันตัวโก่งยังไงเนี่ยครับดันตัวโก่งอย่างเงี้ยครับ พอดัน รากก็จะลอยขึ้นมา โอกาสที่ จะกินน้ำก็น้อยลง อย่างเช่นต้นนี้ก็นอนไว้แล้วแต่ว่า ก็เริ่มคับแล้วเดี๋ยวเราก็จับเปลี่ยนหมดเลย เนี่ยครับ ดันโก่งหมดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรารื้อเลย โอ้โหรากก็โอเคครับ เดี๋ยว ผมว่าผมจะไม่ตัดรากละเพราะว่า ผมจะเปลี่ยนแบบสวมเลย ก็เอาดินออก พยายามเบาๆมือครับไม่ให้เขาช้ำมาก นี่ครับประมาณนี้ครับ อย่างนี้แล้วเดี๋ยว เราก็จะปลูกนอนลงไปอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของเตรียมเครื่องปลูกกันครับ เหมือนเดิมครับข้างล่างกระถาง เราก็ใส่ใยมะพร้าวรองก้นไว้ กระถางเดิม3 นิ้ว นี่เราก็เอากระถางประมาณนี้ครับ4 นิ้วใส่ลงไป แต่ก็อยู่ได้อีกไม่นานเท่าไหร่ ก็น่าจะหลายเดือนอยู่ว่าทำไปก่อนแล้วกันครับ พอใยมะพร้าวใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ใช้ถ่าน เพราะว่าต้นไม้เขาโตแล้วเขาไม่ต้องการความชื้นมาก ใส่ถ่านลงไปเลยครับใส่เยอะใส่เยอะเลยครับเพราะ รากเขาตื้น ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมดินกันครับ ใส่ดินไปก่อนครับ เคาะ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 ให้ดินลงไปแทรกหน่อย โอเคครับ ใส่ลงไปสักประมาณ ให้เกือบเต็มครับเหลือไว้ประมาณ1 เซน เพื่อที่เราจะได้ใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วครับดิน เสร็จแล้วเราก็ใส่สตาร์เกิลจี กันเพลี้ยกันแมลง ปึ๊บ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 นี่ครับ แล้วเราก็ใส่ ปุ๋ยสตาร์เกิลจีเสร็จแล้วก็ออสโมโคสสูตรเสมอ13 13ก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินโรยไปหน่อยหนึ่งก่อน แบบนี้ ทีนี้เราก็มาเล็งครับ อย่างนี้ ลากไปทางไหนเยอะ อย่างนี้นี่แล้วก็เอียงข้างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินกบลงไปเลยครับ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปอีก เอาดินหนุนหลังหน่อย ให้เขาลอยขึ้นมานิดนึง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาโรยหิน โรยหินจะได้มีความชื้นนานๆหน่อยครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปห่วงเขาครับเดี๋ยวรากเขาก็ลงไปเองครับ ทำให้เขาอยู่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลัง เนี่ยต้องนอนไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาโชยน้ำหน่อยนึงครับ เสร็จแล้วก็โชยน้ำ ให้ดินกับหินแล้วก็เครื่องปลูกแน่นลงไปนิดนึง จะได้รัดรากรัดต้นเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมหินเติมดินทีหลังครับตอนที่เขายุบลงไปอีก เพราะเขาต้องยุบแน่ๆครับเพราะดินเราใส่ไปหลวมๆก่อนเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เติมหินทีหลังให้เขายุบลงไปอีกหน่อยหนึ่งก่อน เสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวลุงว่างๆก็จะทำพวกนี้ด้วยทำให้หมดเลยแต่วันนี้ลุงเท่งทำแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับการรับชมติดตามลุงเท่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ